ตัวเล็กพริกขี้หนูที่ทะเลยังต้องเกรงใจ มารู้จักกับปลาปักเป้า คุณเคยเห็นปลาปักเป้าไหมคะ มันตัวเล็ก หน้าก็ดูมึนๆเหมือนเพิ่งตื่นนอน แต่ขอโทษนะ อย่าให้มันโมโหเด็ดขาด เพราะเจ้าตัวจิ๋วนี้คือหนึ่งในสัตว์ทะเลที่ดุที่สุด แม้จะตัวเล็กสุดๆก็ตาม เริ่มกันแบบเบาๆก่อนนะคะ เวลาเจอศัตรู แทนที่มันจะหนี ปลาปักเป้าเลือกวิธีที่ดุดันมาก มันสูดน้ำเข้าไปจนตัวพอง ใช่ค่ะ พองเหมือนลูกโป่งที่กำลังจะระเบิด แถมยังมีหนามจิ๋วๆขึ้นเต็มตัว เหมือนบอกว่าถ้ากล้าก็มาดี และแบบนี้สัตว์ทะเลตัวอื่นก็ต้องถอย เพราะต่อให้ตัวเล็กแต่พองขึ้นมาแล้วเนี่ย ใหญ่กว่าที่คิดนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ความดุดันของมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ สิ่งที่โหดที่สุดไม่ใช่หนาม ไม่ใช่การพองตัว แต่มันคือพิษ พิษของปลาปักเป้านั้นแรงกว่าไซยาไนด์ถึง หนึ่งพันสองร้อย เท่า แรงขนาดที่ฉลามยังต้องเลี้ยวหนี มนุษย์ถ้าพลาดกินผิดวิธีอาจจะจบไม่สวยเหมือนกัน แต่ความตลกคือหน้ามันดูไม่เหมือนสัตว์ดุเลย เวลาไม่พองก็หน้าใสซื่อ ตาแป๋วๆ แต่พอโมโหเท่านั้นแหละ มนุษย์บกยังต้องถามว่านี่ปลาหรือบอลลูนมีชีวิตกันแน่ ที่สำคัญคือปลาปักเป้าไม่ได้ดุเพราะอยากดุ แต่มันระแวงเก่ง ขยับอะไรนิดหน่อยก็พอง เหมือนคนขี้ตกใจง่าย แต่ไม่ว่าหน้าตามันจะตลกแค่ไหน อย่าลืมว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีพิษรุนแรงที่สุดในโลก เล็กก็จริง แต่นิสัยเดือดสุดๆไปเลย สรุปคืออย่าดูถูกปลามึนๆตัวนี้นะ เพราะถ้าวัดกันจริงๆ ยักษ์ยังต้องเกรงใจให้ปลาตัวเล็กที่ชื่อว่า ปลาปักเป้า ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ